ชีวิตผู้หญิงมันเหนื่อยเกินไป ตั๊ก มยุราเผยความลับ สี่สิบ ปีที่ทำให้เธอสวยอมตะแต่ชาติหน้าขอไม่เกิดอีก คุณพร้อมจะฟังเรื่องราวที่อาจทำให้คุณคิดใหม่หรือเปล่า วันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกานี่คือช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับพี่ตั๊ก มยุรา เศวตศิลา ผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นสาว สองพัน ปี เพราะเธอเน้นย้ำถึงความสม่ำเสมอในการดูแลตัวเองอย่างเข้มข้นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการกินการออกกำลังกายการนอนหลับและการบำรุงผิวพรรณแม้จะอายุใกล้ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่เธอยังคงรูปร่างสมส่วนรักษาน้ำหนักไว้ที่ สี่สิบห้า กิโลกรัมมาแล้ว สี่สิบ ปี มีผมขาวแค่ สี่ เส้นเท่านั้น และในรายการ Glow on Podcast with Grace เธอได้ เปิดเผยว่าถ้ามีชาติหน้าเธอขอไม่เกิดหรือเกิดเป็นผู้ชายเพราะชีวิตผู้หะ ยิ่งมันเป็นภาระเกินไปตอนนี้เธอเดินสายกลางในการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพกายและใจให้สดใสเสมอ พร้อมแชร์เคล็ดลับความสวยออมแต่ที่ทุกคนทำตามได้อยากสวยออมแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการจนถึงวันนี้พี่ตั๊กยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยหรือ ตั๊ก มยุราต้องทำเยอะนะต้องดูแลหลายเรื่องเช่นการกินการนอนถามพี่ว่าถ้าให้เกิดชาติหน้าพี่ขอไม่เกิดแล้วนะหรือให้เกิดเป็นผู้ชายเพราะเหนื่อยจริงๆอันนี้พี่เคยพูดมาแล้วเคยบอกกับสามีว่าโอ๊ยทำไมชีวิตมันยุ่งยากอย่างนี้ผู้หญิงมันยุ่งนะไหนจะเสื้อผ้าหน้าผมไหนจะต้องดูแลข้างในไหนจะต้องดูแลข้างนอกผู้ชายแค่ใส่กางเกงตัวเสื้อตัวก็พร้อมไปได้แล้วถ้าชาติหน้ามันมีจริงพี่ก็ขอไม่เกิดหรือไม่ก็เกิดเป็นผู้ชาย แสดงว่าต้องดูแลตัวเองขั้นสุดๆไปเลยใช่ไหม ตั๊ก มยุราสุดไปเลยเพราะงั้นถ้าเทียบกับคนอายุเท่านี้จับมายืนสิบคนคนที่ไม่ดูแลตัวเองไม่ทาครีมไม่ทำอะไรไม่ทานอาหารเสริมเชื่อเถอะว่าต้องมีแปดคนที่ดูยุ่ยเหี่ยวไปแล้วเพราะเขาไม่ดูแลแต่ถ้าเขาดูแลเขาก็จะดูแข็งแรงกว่าพี่มองว่าเป็นอย่างนั้นถามว่าทำไมต้องดูแล หนึ่งเพราะชอบที่จะดูดีสองเพราะทำงานแบบนี้สาม เพราะรู้สึกดีและให้รางวัลกับร่างกายของเราซึ่งจะปล่อยก็ปล่อยได้แต่ปล่อยไม่ได้ไงเพราะชอบแล้วทำงานอย่างนี้แต่มีประเภทความสุขหลายแบบนะบางคนพอส่องกระจกแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวฉันขอไปฟิลเลอร์ตรงนะ นี้ของพี่ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ขอให้โดยภาพรวมเสื้อผ้าหน้าผมทาตัวบำรุงผิวต้องครบมาเลยเหนื่อยไงหัวเราะแต่เดี๋ยวนี้หลายคนอาจเห็นว่าการดูแลแบบนี้เป็นเรื่องปกติแต่สำหรับบางคนมันอาจดูเหมือนภาระคุณคิดยังไงนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไป พี่ตั๊กเริ่มดูแลตัวเองยังไงและเมื่อไหร่ที่หันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพหรือความงามแบบจริงจัง ตั๊ก มยุราตั้งแต่เด็กนะเวลาไปโรงเรียนครูจะเรียกไปก่อนเลยเพราะใส่น้ำหอมมาโรงเรียนอย่างนี้หรือดัดขนตาไปทำไมสมัยก่อนเขาไม่มีที่ดัดขนตานะตอนนั้นยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์เด็กนาฏศิลป์จะสวยเราก็คิดอาจจะจริงคิดว่าเราเป็นหนึ่งในนั้นก็มองกระจกเราตาโตดีเราก็ดูดีนะก่อนไปโรงเรียนไม่สนใจหนังสือไม่ค่อยอ่านไม่ค่อยท่องแต่ขอดัดขนตาก่อนขอใส่น้ำหอมไปขโมยของแม่มาใส่แล้ววิธีดัดขนตาก็คือใช่รู้ไหมช้อนสมัยก่อนมีช้อนสังกะสีและงัดมันขึ้นมันก็งอนดีเหมือนกันเอาใส่ไปโรงเรียนอีกเอาชะ อนไปโรงเรียนด้วยตอนพักงัดอีกสักหน่อยเพราะมีนักเรียนผู้ชายหนุ่มๆก็มองบ้างเพราะงั้นเชื่อเถอะทุกคนถ้าหนุ่มมองแล้วเราก็ต้องพราวว่าเราโอเคนะก็ต้องไปวุ่นวายเรื่องสวยงามไม่ใช่เด็กเรียนดีแต่เป็นเด็กชอบสวยงามเป็นคนอย่างนั้นจริงๆมันก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่พอเข้าวงการตอนสิบเจ็ดปียังไม่ค่อยดูแลมากเพราะยุ่งเรื่องการทำงานก็มั่นใจแล้วว่าเราโอเคแล้ว ตอนนั้น สิบเจ็ด ปีในการเข้าวงการเมื่อกี่ปีมาแล้ว ตั๊ก มยุราต้องมี สี่สิบ ปีที่แล้วแล้วนะเรียนนาฏศิลป์ตอนนั้นยังไม่ได้จบดีเลยเป็นโรงเรียนที่มีดาราเยอะเช่นคุณพิสมัยก็จะเข้าออกอยู่ที่นั่นแต่พอเริ่มเข้าสู่วงการเราก็ยังไม่ได้ดูแลมากแต่มาดูแลจริงจังตอนอายุ ยี่สิบ กว่าเริ่มมีแฟนมีความรักเขาถามว่าคุณเล่นกีฬาอะไรหรือเปล่าออกกำลังไหมเพราะเขาเป็นสายเล่นกีฬาเล่นค่ะโกหกเข้าไปก่อนตอนนั้นบอกว่าเล่นเทนนิสก็ไปหาไม้แล้วหาครูสอนแล้วก็เต้นแอโรบิกเริ่มอะไรตั้งแต่นั้นเพราะตอนนั้นน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลก็ออกกำลังเริ่มเต้นแอโรบิกก็ชอบมันโอเคทำไม พอรูปร่างดีก็เริ่มออกจริงจังมาเรื่อยๆและมาจริงจังมากที่สุดคือตอนเล่นละครเรื่องหนึ่งของช่องสามผู้จัดคือคุณมยุรฉัตรบอกว่านางเอกผอมนะห้าสิบไม่ได้ต้องลดให้เหลือ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ก็การออกกำลังกายแล้วก็เป็นการอดที่ผิดคือไม่กินอะไรเลย ลดในตอนนั้นคือลดแบบไหน ตั๊ก มยุราเต้น สามถึงสี่ รอบแล้วก็กินแต่น้ำแล้วก็กินอะไรนิดหนึ่งซึ่งมันผิดมากนี่คือการอดอาหารแบบผิดๆที่หลายคนอาจลองทำตามโดยไม่รู้ผลข้างเคียงเช่นการอดน้ำและอาหารแบบสุดโต่งอาจทำให้ร่างกายอ่อนแอหรือขาดสารอาหารสำคัญแต่สำหรับพี่ตั๊กมันช่วยลดน้ำหนักเร็วแต่เธอไม่มีความสุขเพราะหิว คือไม่กินอะไรเลยเหมือน water fasting หรือเปล่า ตั๊ก มยุราไม่กินเลยมันลงเร็วเลยนะแต่เราไม่ค่อยมีความสุขเพราะมันหิวไงแต่เราก็ต้องทำแล้วก็ได้เล่นละครเรื่องนั้นพอทำแล้วรู้สึกดีเราก็เลยเก็บน้ำหนัก สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด ไว้อย่างนั้นตลอดมาจนแต่งงานน้ำหนักอยู่อย่างนี้น้ำหนักห้ามขึ้นทุกวันนี้ก็ไม่ขึ้นอีกเลยและนี่คือเคล็ดลับที่หลายคนอาจคิดว่ายาก แต่จริงๆแล้วการรักษาน้ำหนักให้คงที่เป็นเรื่องของวินัยที่ฝึกได้ ต้องทำยังไงเริ่มจากอาหารที่ทานเลย ตั๊ก มยุราคือจริงๆการกินมันไม่มีอะไรหรอก มันก็คือกินให้มันสมดุลให้ได้เวลาคนเรากินมันจะกินบ้าเลือดอยากกินอะไรก็กินแล้วกินของอร่อยแต่พี่ไม่ใช่คนกินของอร่อยพี่กินเพราะร่างกายต้องการอาหาร กินเพื่ออยู่ ตั๊ก มยุราใช่กินเพื่ออยู่บอกแล้วจะเป็นคนไม่มีเพื่อนเพื่อนไม่เยอะมีเพื่อนนักกอล์ฟมีน้องๆที่เล่นกอล์ฟด้วยกันบางกลุ่มก็จะไม่มีการปาร์ตี้สังสรรค์เพราะงั้นปาร์ตี้สังสรรค์ห้าเดือนจะเจอกันทีเพราะงั้นการจะกินก็เลยระวังได้แล้วถ้าจะดีที่สุดคือทำกินเองกินสำคัญที่สุดเวลาไปเล่นกอล์ฟนะเด็กก็จะรู้สมมุติถ้าที่ประจำขอข้าวนะเขาก็จะให้มาหนึ่งถ้วยเราก็กินครึ่งเดียวข้าวกับเกาเหลาหมูตุ๋นไก่ตุ๋นอะไรก็ว่าไปผักเยอะๆไม่ใส่ชูรสไม่ปรุงรสกระเทียมไม่เอาแล้วไม่ตักน้ำซุปขึ้นมาเป็นคนทานอะไรแห้งๆกินแอร์ ฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้นลองเลือกกินผักสดๆแทนของทอดเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้ต้องกินอร่อยทุกมื้อ ตั๊ก มยุราไม่จำเป็นชีวิตเราสามีทานด้วยกันแต่คนละเมนูเลยเขาก็จะกินแต่ครัวซองจะกินแต่ไข่ดาวไส้กรอกซึ่งบ้านเราแทบจะไม่ซื้อไส้กรอกเลยแต่ก็ต้องให้เขาบ้างเขาบอกมันไม่อร่อยไม่ต้องกินจนอิ่มแต่ละมื้อเขาบอกให้กินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องร่างกายเราไม่ต้องกินทุกมื้อนะอดมื้อกินมื้อและนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยการอดมื้อบางมื้อช่วยลดน้ำหนักแต่ต้องระวังไม่ให้ร่างกายขาดพลังงาน เท่ากับว่าเดี๋ยวนี้พี่ตั๊กก็ไม่ได้กินข้าวสามมื้อ ตั๊ก มยุราสองมื้อบ้างสามมื้อบ้างข้าวต้มนี่ทานไม่ได้เลยทานแล้วไม่อิ่มพี่จะทานเช้าเป็นกรีกโยเกิร์ตใส่อัลมอนด์ก็จำกัดเลยว่าแค่หกหรือเจ็ดเม็ดไม่มีการใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำหวานมันจะชินกับรสชาติเหมือนการฝึกร่างกายของเราถ้าเราฝึกที่จะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวต่อไปมันชินแล้วก็มีอะโวคาโดครึ่งลูกแล้วก็กาแฟดำ sourdough ก็แผ่นเดียวแล้วก็อาจจะมีไข่ต้มสักลูกหนึ่งหรือไข่ดาวที่ใช้น้ำมันทาไม่ใช่ทอดทาขอบพอไม่ให้ติดแค่นั้นทุกวันก็มีบางวันเปลี่ยนไปกล้วยหอมบ้างแต่จะมีกล้วยหอมสักเศษหนึ่งส่วนสามของลูกลองนึกภาพเมนูเช ฮาที่สมดุลแบบนี้มันไม่ซับซ้อนแต่ช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่จำเป็นโดยไม่เกินพอดี มีอะไรที่เลี่ยงไม่ทานเลย ตั๊ก มยุราหมูสามชั้นไม่เคยทานแต่ของทอดก็มีบ้างแต่อย่าไปกินเยอะสมมุติจานหนึ่งปอเปี๊ยะทอดลองสักชิ้นหนึ่งและนี่คือเคล็ดลับสำหรับคนที่ชอบของทอดลองลดปริมาณลงเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น การออกกำลังกาย ตั๊ก มยุราจะมีการเดินทุกวันโชคดีบ้านอยู่ในสนามกอล์ฟมันมีวิวที่สวยงามแล้วก็ไม่ชอบเดินลู่ที่อยู่ในบ้านเพราะมันไม่เห็นอะไรก็เดินสี่สิบนาทีโดยประมาณเราจะรู้ว่าตอนนี้ได้ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย อะไรบวกลบไปเดินไปเดินกลับหลังจากนั้นก็มาเวทในบ้านสักหน่อยหนึ่งวันรุ่งขึ้นอาจจะทำแบบนี้ทำจนติดเป็นนิสัยบางวันก็ไปไดรฟ์กอล์ฟไดรฟ์กอล์ฟต้องเกือบสองชั่วโมงแล้วนะเหงื่อก็ได้ออกเดินก็ออกเพราะงั้นทำไปทำมาอาทิตย์นี้ฉันออกเจ็ดวันแล้วแต่ไม่ได้กระหืดกระหอบถึงขนาดว่าเอาเป็นเอาตายกับชีวิตฉันจะต้องเหงื่อออกฉันจะต้องกล้ามขึ คนนี้ให้รู้ว่าเราได้ทำแล้วเล่นเวทด้วยแต่ทุกอย่างต้องเดินสายกลางมันได้ผลนะไม่ต้องบ้าบอคอแตกเพราะทำมาหมดแล้วสมัยก่อนเล่นละครพี่จะสุดโต่งมากเล่นละครที่มีรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่ง เขาบอกวันนี้ไปนอนที่โรงแรมใช่ไหมสมัยก่อนวิ่งหาดทรายเลยฟิตมากตอนนั้นเราเด็กไงแต่พอสี่สิบอัพแล้วไม่รู้นะอาจจะผิดก็ได้นะเพราะมากแล้วมันไม่สวยมันเยอะผอมเกร็งเหี่ยวเลยเอาพอดีพอดีแต่เดี๋ยวนี้หลายคนอาจโต้แย้งว่าการออกกำลังกายสุดโต่งในวัยหนุ่มสาวเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับวัยกลางคนมันอาจเสี่ยงต่อการบาดเจ็บคุณเห็นด้วยหรือ ไม่ แล้วในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อทำบ้างไหม ตั๊ก มยุราจริงๆรุ่นนี้ต้องสนใจเรื่องกล้ามเนื้อก็คือการเวทนี่แหละแต่พอดีอย่างที่บอกแล้วก็ต้องทานโปรตีนให้ถึงสำคัญมากถ้ารีบๆจะกินไข่ยังไม่ทันเอาโปรตีนเช็คเราก็ทานของไปให้ถึงนอนให้ถึงถือว่าน่าจะโอเคแล้วจะไม่ทำอะไรจนสุดโต่งมากเดินสายกลางให้ได้แต่สายกลางนั้นก็ต้องดีนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการเสริมโปรตีนไม่ใช่แค่สำหรับนักกีฬาแต่สำหรับทุกคนที่อยากมีกล้ามเนื้อแข็งแรง เรื่องผิวพี่ตั๊กดูเปล่งปลั่งมากดื่มน้ำยังไงบ้าง ตั๊ก มยุราเวลาจะกินน้ำตื่นมาน้ำคือชีวิตต้องร้องเพลงไปแล้วมันจะสดชื่นไปกินไปเลยแก้วหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรต้องกินให้ได้ สองถึงสาม ลิตรน้ำสำคัญมากน้ำและนอนเพราะมันจะออกที่ตาด้วยตานี่ก็สำคัญนะต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วพยายามจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด บางทีไม่ได้เราก็รู้จากนาฬิกาที่เราวัดแต่การจริงๆการสวดมนต์นิดหนึ่งมันช่วยนะสวดแล้วก็นอนเหมือนมันลึกแล้ววันไหนที่ทานอาหารน้อยหลับลึกแต่ค่อนข้างจะหลับลึกสม่ำเสมอพอเราไม่นอนลองดูสิจะรู้สึกว่าตาตาไม่ใสทาแป้งก็ไม่ติดหน้าจะเป็นการนอนนอนสำคัญสำหรับเรา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแต่ ต้องลึกและนี่คือเคล็ดลับง่ายๆสำหรับผิวสวยดื่มน้ำเยอะๆและนอนหลับสนิทเพื่อให้ผิวดูเปล่งปลั่ง เวลาที่มีความเครียดทำยังไง ตั๊ก มยุรา จริงๆเครียดของพี่ก็คือการออกกำลังแล้วหายเครียดพี่ต้องไปเดินเพราะมันมีความสุขแล้วพี่ก็จะสลับไปเรื่อยๆบ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟบางวันรู้สึกว่าพัตต์กอล์ฟไม่ดีก็จะขับรถไปที่สนามกอล์ฟที่อยู่ในบ้านแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าทำอะไรอยู่คนเดียวมันมีความสุขไงแล้วก็พัตต์อยู่อย่างนั้นเกือบชั่วโมงเสร็จแล้วก็เอาไม้กอล์ฟมาเก็บเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เดินไปจนถึงบ้านแล้วก็เดินกลับมาเอารถแล้วก็ขับกลับไปบ้านแค่นี้พี่มีความสุขเครียดแล้วไม่เก็บนานแต่การที่ได้เห็นต้นไม้เขียวการที่ได้เห็นนกมันสวยมีกร ระอกมีนกเหมือนไม่อยู่ในกรุงเทพเลยทำให้เราได้มีความสุขกับการได้เห็นแค่นี้นี่คือวิธีการจัดการเครียดที่ธรรมชาติลองเดินเล่นกลางแจ้งเพื่อผ่อนคลาย สำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากดูแลตัวเองดีๆแบบพี่ตั๊กต้องเริ่มจากอะไร ตั๊ก มยุรามันต้องเริ่มเลยต้องไม่ขี้เกียจเวลาได้ผลแล้วจะรู้เลยนะเวลาเช็คร่างกายรู้สึกในรุ่นนี้คนใกล้ตัวป่วยหมดคนนั้นเป็นมะเร็งคนนี้เป็นสโตรกแต่พอเราเช็คร่างกายแล้วน้ำตาลไขมันทุกอย่างมันโอเค